สบายดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง เฮ็ดหยังกินครับ
ตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งกินพี่น้อง
ตำบักหุ่งแล้วพี่น้องเอ้ย ข่อยบ่ฮู้นะ ข่อยสิกินหยังของ
เออ กินตามปากเจ้าของอยากนี่แหละ เอฟซีว่าอยากกินหมูหันก็ คันสิเว้าตรงๆ อะฮะ ว่าขอทานออนไลน์แล้วมันแพงพี่น้อง <laughs> กินอันเฮาซื้อได้นี่ละ
กินหมูหัน เอาเอฟซีอยาก เอฟซีไปซื้อกินแล้วเนาะ มาบอกข่อยเฮ็ดหยัง
เออ ว่าไปนั่นก็บ่ได้เลยครับ ผิดตับผิดไตเลยเนี่ย
ก็หยอกซื้อบ่ได้บ่ เห็นว่าก็ได้ ให้หยอกให้คอเห็นว่าก็ได้
ผู้เจ้าด่าผู้ข่อย แต่ผู้ข่อยขอหยอกซื่อๆ เนาะ
อยากไปซื้อกินล่ะเนาะ มาบอกข่อยแล้วข่อยบ่อยาก เออ
ย้ำด้วย ไม่ภาพรวม <laughs> เอาอีกแล้ว <laughs> ที่มันยากเนาะพี่น้อง อันได้หม้อแล้วไหมยังแม่
ปลาแดกกูไปเสียเบิดนี่
ครับพี่น้อง ตำบักหุ่งแซ่บ อันนี้คือต้มไส้ เมนูไส้ เห็นไหม
แซ่บ
แซ่บ แซ่บครับพี่น้อง โอ้ย แซ่บเลย สุดยอดเลย
มาพี่น้องแล้ว แล้วมาตำ ตำหุ่ง
เกิดว่าจบคลิปแม่นะ ออเดอร์หวานนะ
ต้มไส้ แซ่บๆ ไส้อ่อนพี่น้อง ตำหุ่งก็แซ่บค่ะ โอ้ย เจ็บ ปวดฟันเบื้องนี่ ทรมานเด้อปวดฟัน คำเขา คำน้อยๆ บ่ายโมงครึ่งแล้วนี่ มันเขาเล่าจะออกไปหาลูก นิ่มคัก มันบ่หยาบคือไส้งัว ปวดเหงือกก็พอแล้ว ปวดแข้วก็พอแล้ว ถ้าปวดฟันเหงือกก็บวม พี่น้องเป็นคือข่อยบ่ กินข้าวเบื้องซ้ายมันก็แซ่บ มันบ่ถนัด ตำบักหุ่งกับเผ็ด บัดนี้ ดักบ่สมประกอบ กินเผ็ดเดี๋ยวบ่ได้เก่งได้ เดี๋ยวนี้ได้ มันเจ็บท้องมันยังหรอก แซ่บไข่ เจ็บเหงือก ยำข้าวยาก น้ำมันมันอะไร มันได้ก็ปวดหัว กองข้าวไปตั้งตูนเนาะ สายบ่ได้ เอาถิ่มก็คือเสียดาย มันก็ยังใส่ได้อีก ตำหุ่ง ได้กาแฟเย็น กินกาแฟเย็นแล้วได้มัน พอเช้าไอเนี่ยจักหน่อยก็เอาอีกแล้ว เฮ้ย ไว้ เผ็ด อาบแล้วตีน้ำ ไวแท้
เลี้ยงไก่มาได้
เมื่ออาบอยู่บ่
กับบ่ทันได้รู้อนาคต <laughs> คันเกิดว่าเล่นเหี่ย คันเหี่ยออกอาบ แต่เหี่ยบ่ออกก็สิอาบหยังล่ะ ร่างกายเหี่ยบ่ได้ออก หนาวก็นอนเลยแหละ
ซักแห้งเนาะ
8 นาทีครึ่ง
ข้อยก็อาบอยู่ อาทิตย์หนึ่งเทื่อหนึ่ง ค่าน้ำน้ำ ถ้าเทื่อก็เดือนหนึ่งเนี่ยอาบ ผมนี่คือกัน 3 เดือนสระเทื่อหนึ่ง สระดูหลายผมมันร่วง มันบ่ดี เดือนหนึ่งจั่งสระผมนะ น้ำคือกัน แข้วคือกัน อาทิตย์หนึ่งหุเทื่อหนึ่ง แต่บ่เปลืองหยัง มันยังบ่เปลืองยาสีฟันเนาะ สบู่ก็ประหยัด แชมพู อะไรประหยัดได้ประหยัด ต้นค่าไฟ ค่าไฟก็ไคแน่เดือนนี้ แต่ว่าค่าน้ำยังแพงอยู่ ค่าน้ำ 300-400 บาท ค่าน้ำแพงเลยพี่น้อง เฮือนข่อยนี่ ไฟไคแน่ ไฟถูกมากเลย รอบหลายเดือนเลย ไฟเดือนเฮือนข่อยเสีย 400 กว่าบาทเดือน ค่าดู 10 บาท 500 ปกตินี่ ถ้าหน้าฮ้อนนะ สงกรานต์นะ เดือนละ 1,800 1,900 ถ้าหน้าหนาวนี่ธรรมดานะ ประมาณ 900 1,200 แบบนี้ อันนี้ 490 ถูกมาก
โอเคเนาะ
ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีจ้า